ห้า เทคนิคในการเตรียมตัวน้องหมายังไงเมื่อจะต้องอพยพน้องหมาทั้งบ้าน สามารถนำห้าวิธีของฝนนะคะนำไปใช้ได้เลย สวัสดีค่ะฝนนะคะ Smile Dog ค่ะฝนจะรวบรวมนะคะทริคเทคนิคในการเลี้ยงหมาต่างๆที่ง่ายและนำไปใช้ได้จริงนะคะสำหรับใครที่อยากรู้เทคนิคต่างๆพวกนี้นะคะที่ฝนจะนำมาแชร์ให้บ่อยที่สุดนะคะสามารถกด subscribe ช่องฝนได้เลยนะคะแล้วก็กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝนก็จะมาพูดถึงห้าเทคนิคนะคะในการเตรียมตัวน้องหมายังไงเมื่อจะต้องอพยพน้องหมาทั้งบ้านด้วยสถานการณ์แบบจะอยู่ใกล้กับโรงงานระเบิดหรือว่าอาจจะต้องเตรียมตัวย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะคะสำหรับคนนะคะแล้วก็สำหรับน้องหมาเองนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของเขาเช่นกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการย้ายหมาของน้องหมา <laughs> การย้ายหมา <laughs> การย้ายบ้านของน้องหมาเนี่ยก็จะต้องมีการเตรียมตัวนิดนึงเนาะเราเท่านั้นนะคะที่จะเป็นคนช่วยเขา พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของน้องหมานะคะที่บ่งบอกว่าเริ่มมีความเครียดแล้วก็คือกินอาหารได้น้อยลงนะคะ นอกจากกินอาหารน้อยลงนะคะหรือไม่กินเลยแล้วเนี่ยก็จะมีอาการอยู่ไม่นิ่งนะคะก็คือเดินไปเดินมากระสับกระส่าย ไม่อึไม่ฉี่ในที่ใหม่นะคะหรืออาจจะมีการทำลายข้าวของรวมด้วยอาจจะกัดของแสดงถึงความเครียดของหมานะคะร้ายที่สุดนะคะก็คือการเจ็บป่วยของน้องหมานั่นเองก็จะต้องคอยสังเกตอาการน้องหมาว่าเขามีอาการผิดปกติตรงไหนหรือเปล่าฝนก็จะมาบอกวิธีให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะห้าเทคนิคนี้ข้อแรกเลยนะคะก่อนที่เราจะย้ายบ้านนะคะวันที่เราจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่เนี่ยเราไม่ต้องซักอะไรของเขาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่นอนหมอนตุ๊กตาหมอนเน่าเราไม่ควรจะซักนะคะให้มันมีกลิ่นเดิมไว้ดีที่สุดนะเพราะว่าน้องหมานะคะเขาจะใช้การดมการจำกลิ่นนะคะก็ถ้าสมมติว่า ย้ายไปที่บ้านหลังใหม่เนี่ยแล้วมีกลิ่นเขาอยู่เนี่ยก็สร้างความคุ้นเคยได้ง่ายกว่านะคะข้อที่สองนะคะเราอาจจะต้องเอ่อพาเขาพาไปเดินเล่นที่บ้านหลังนั้นไม่ว่าจะเป็นข้างนอกบ้านหรือข้างในบ้านนะคะแล้วก็พาเขาไปเดินรอบๆบ้านนะคะถ้ามีเวลาเนี่ยสักสองอาทิตย์ก็ได้หรือถ้าใครไม่มีเวลาก็สามารถพาไปได้ตามที่เราสะดวกก็ได้นะคะต่อไปนะคะข้อที่สามนะคะ คุยกับหมาหรือคุยกับกล้องดีนะการที่เราจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่นะคะเราจะต้องมีที่นอนให้เขานะคะเป็นสัดเป็นส่วนนะเพื่อที่จะบ่งบอกนะคะว่าที่ตรงนี้นะคะเป็นที่ของเขาแล้วเขาก็จะสามารถนอนได้อย่างสบายใจบางคนนะคะอาจจะใช้กรงก็ได้ค่ะกรงก็ดีการใช้กรงนะคะก็ไม่ใช่สิ่งที่แย่เสมอไปนะคะทุกคนการใช้กรงก็บ่งบอกถึงที่นอนที่เขาปลอดภัยเหมือนกันนะคะบางคนเนี่ยบอกว่าการใช้กรงเป็นการขังเขาหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะคะถ้าเราฝึกเขานอนกรงได้นะคะเขาก็จะสามารถเดินเข้าเดินออกได้ด้วยตัวเองเนาะวิธีที่สี่นะคะเมื่อเราจัดของเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะต้องค่อยๆพาเขาเข้าไปในบ้านนะคะเราก็จะต้องพาไปที่มุมของเขานะคะเพื่อที่จะทำความคุ้นเคยกับมุมนั้นสอนฝึกฉี่ฝึกอึนะคะแล้วถ้าเราจะให้ฝึกฉี่ในบ้านก็เอาถาดมาวางไว้ตรงบริเวณแถวนั้นนะคะหรือถ้าจะฝึกฉี่ข้างนอกนะคะก็สามารถเอาไปไว้ข้างนอกแล้วก็อาจจะให้รางวัลเขานะคะให้ขนมเขานะคะเป็นการ เชยชมเขานะคะว่าเขาเก่งมากแค่ไหนนะคะอาจจะเล่นกับเขาสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เขาคุ้นเคยกับมุมนั้นมากขึ้นเนาะแล้วก็สบายใจกับตรงนั้นมากขึ้นนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อสุดท้ายแล้วสำคัญไม่แพ้กันนะคะ ทุกคนทุกคนบังกล้องเราหมดเลยอะ สิ่งสำคัญมากๆเลยเมื่อเราย้ายไปอยู่ที่บ้านใหม่นะคะ เราก็จะต้องทำกิจวัตรประจำวันให้เหมือนบ้านเก่าทุกอย่างนะคะ ห้ามเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น การนอนการกินนะคะ ใช้ใช้เวลาเดิมทุกอย่างนะคะ เราดำเนินชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเหมือนเดิมก็จะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถปรับตัวได้ไวขึ้นนะคะ โดยปกตินะคะน้องหมาเนี่ยจะใช้เวลาปรับตัวกับสถานที่ใหม่เนี่ยอย่างมากสุดนะคะ ประมาณ สาม สัปดาห์ค่ะทุกคน ในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะต้องคอยสังเกตอาการเขานะคะ ว่าเขามีอาการผิดปกติตรงไหนหรือไม่ ถ้ามีอาการผิดปกติยังไงก็รีบพาไปพบสัตวแพทย์ให้เร็วที่สุดนะคะ ยังไงนะคะ การย้ายสถานที่เนี่ยก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวเนาะเพราะว่ายังไงเราก็จะต้องอยู่กับเขาเหมือนเดิมนะคะ แต่แค่เปลี่ยนสถานที่เท่านั้นนะก็สามารถนำห้าวิธีของฝนนะคะนำไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคิดว่ามีประโยชน์ต่อผู้คนสามารถกดแชร์นะคะ ไปให้เพื่อนๆได้ดูเป็นความรู้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเล่นกับน้องหมาแล้ว น้องหมารอแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ขนมเด็ก ๆ กันดีกว่า เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะคะไปแล้ว บ๊ายบาย